เดียวอัน
วันนี้นะพามาชม
ให้ มาถึงวันไรแบบนี้
ตรงนี้นะดูให้ดูให้ดูกันนะผม
แห่งเจ้าสี่วันนั้นเราจะได้ไหว้สรีระร่างธาตุของครูบาปู่
วัดสายเมืองนะวัดที่ท่านครูบาแสงล่าท่านเป็นเจ้าวาดท่านได้มรณ มรณภาพวันนี้มากราบ
หลังจากนั้นไป
สรีระของท่านนะผม
ก็มีแล้วจะเผาจะ
นะนะไม่ได้เข้ามาไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
เต่าเป็นทางเราได้อยู่ได้กินมีลูกมีเมียมีฐานะหลักฐานมีจักกิจการความเป็นอยู่ก็เพราะบารมีครูบาปู่แสงล่าเอาคุ้มครองหมู่เฮาทุกคนเน้อ
ครับผม ก็ท่านครูบาแสงล่านะท่านได้มรณภาพลงไปแล้วผม เขายัง อ่ายังยังยัง เก็บสรีระของท่านไว้อยู่เดี๋ยวจะเข้าไปสับ กราบสักการะสรีระของท่านนะผมตอนนี้วัดสายเมืองนะ
เพียงตาขี้เล็กเมื่อเช้าสามสิบปีก่อนเป็นจะใด
ท่าขี้เหล็ก จะพาไป
จิตน้ำใจ ฝากเพื่อแก่หมู่เฮาทุกคนทุกคน สังขารธรรม เหมือนลักกะตู มันบ่หนีเตี้ยงมั่นคงดี วันเกิดเฮาฮู้แน่แจ้งดีหลี วันตายบ่มีไผ จักฮู้ได้ สังขารธรรมเหมือนลักกะตู มันบ่หนีเตี้ยงมั่นคงดี ธรรมผู้วันเราจะได้ฮือตานผู้วันเราจะได้สมาทานเอาศีลทั้งห้า ทุกวันเราจะได้จากน้ำหมายตานตามเข้าตามน้ำโภชนะอาหารเรา เรามาสร้างบุญสร้างกุศลครูบาปู่เราครูบาปู่ได้เก้า สิบหก
ครับผมข้างในนี้เขากำลังทำพิธีทำบุญ ทำบุญกันนะครับผม อ่า สรีระของหลวงพ่อท่านนอนอยู่ในโรงตรงนี้นะครับผม ครับผมตอนนี้มาที่วัดสายเมืองนะมากราบสรีระ ของท่านครูบาแสงล่านะแล้วก็ เอ่อแล้วก็จะมีญาติโยมเขาทำบุญในวันนี้นะ เดี๋ยวจะลองสอบถามมัน เรียกว่า เจ้าของ ผู้ดูแลตรงนี้นะเป็นอันนี้เป็น ท่านครูบาเนี่ยจะส่งสการเมื่อไรนี่จะเผาเมื่อไรนี่จะเผาเมื่อไร
อ่าวันที่หกเมษา
วันที่หกเมษายนอ๋อหกเมษายนเนาะ อ๋อครับผม ก็จะเอ่อเผาณประมาณวันที่หกเมษายนนะผมตะกี้ก็ถ่ายไว้ด้านหลังแล้วตรงนี้จะเป็น สรีระของหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครูบาพ่อแสงล่านะผม ดูบรรยากาศก่อน ตอนนี้วัดสายเบิงนะผมพามาที่วัดสายเบิงนะ มาสักการะหลวงพ่อท่าน ก็จะมีคณะศรัทธา เรียกว่าญาติโยมนะลูกศิษย์ลูกหานะมา กราบสักการะท่านแล้วก็มาร่วมทำบุญให้กับท่านนะผมท่านหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาด วัดสายเบิงอดีตนะ พระครูบาแสงหล้าธรรมสิริ ท่านได้มรณภาพมรณภาพลงไปนะผม เห็นว่าจะประชุมเพลิงวันที่หกเมษายนนะผม วันนี้ผมพามากราบนะสรีระของท่าน ที่วัดสายเบิงนะผมเข้ามาด้านในนะ ตรงนี้รูป รูปปั้นรูปหล่อของท่านนะผม ตรงพระพุทธรูปนี่เขาว่าเป็นพระพุทธรูปหินสารนะ ครับผมผมมามาสักการะมากราบ ท่าน พระ ครูบาแสงหล้านะผม วัดสายเบืองตอนนี้อยู่ ฝั่งพม่านะครับผม ครับผมตรงนี้นะจะเป็นห้องที่ใช้แสดงนะ เรียกว่าประวัติของ หลวงพ่อท่านท่านพระครูบาแสงล่านะ ท่านก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดสายเมืองแห่งนี้ท่านซึ่งท่านได้มรณภาพไปนะ ก็ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะคน ทาง ฝั่งพม่าและฝั่งไทยก็เคารพนับถือท่าน ตอนนี้ท่านเขาเก็บ สรีระร่างกายของท่านไว้อยู่นะยังไม่ได้ประชุมเพลิงตอนนี้ผมพามาชมนะผม พามาชมนะพามาที่วัด แล้วก็จะพามาชมแล้วเขาจะจัด เรียกว่าประวัติอัต ชีวประวัติของ หลวงพ่อท่านครูบาแสงดาที่ท่าน ได้กระทำ กิจกรรมทำความดีต่างๆไว้นะผม ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็มาจัดนิทรรศการไว้ตรงนี้นะผม หลวงพ่อท่าน ครูบาแสงล่า เขาจัดนิทรรศการไว้นะ อ่าเป็น ประวัติ อัตชีวประวัตินะผมที่เขา ได้เอามาลงไว้ตรงนี้นะ เขาจะจัดห้องนิทรรศการไว้ที่หนึ่ง ท่านก็เรียกว่าให้การศึกษาเราเรียนเกี่ยวกับ พุทธศาสนานะให้เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อท่าน พระครูบาแสงหล้าธรรมสิริ ตอนนี้ก็เป็นเรียกว่านิทรรศการ ประวัติเรื่องราวความเป็นมาต่างๆของท่านนะผม ตอนนี้อยู่วัดสายเมืองนะฮะฝั่งท่าขี้เหล็กพม่า รูปภาพต่างๆที่ท่าน เดินทางไปจาริกแสวงบุญในที่ต่างๆนะผม ประวัติ อัตชีวประวัติของท่าน ตอนที่ท่านอาพาธนะ ท่านก็ ประชุมท่านก็มาดูแลด้วยนะมาเยี่ยม เขาจัดเรียกว่าประวัติของท่าน ต่างๆไว้ตรงนี้นะผม เขาจัดอยู่ในเต็นท์ ตอนที่ท่านอาพาธ ข้างในไทยมันอาจจะไม่ค่อยชัดแต่มันทึมๆนะผม แสงมันสะท้อน ผมก็พามาดูนิดๆหน่อยๆนะห้องเรียกว่าจะแสดง พุทธ เรียกว่าประวัติอัตชีวประวัติของหลวงพ่อท่านนะครับผม พระครูบาแสงราชธรรมสิรินะ